ที่น้ำหวานอยู่ อันที่ที่น้ำหวานอยู่มันน้อยเด้อจ้ะน้ำหวานสิพาเบิ่งว่าอันบ้านน้อยๆเขาอยู่กันจั่งใด นี่ได้อจ้ะอันประตูเปิดประตูเข้ามาปุ๊บ ประตูก็สิอยู่นี่ อันนี้เป็นแนวกันประตูสิบ่ได้ชนเด้อจ้ะ นี่ เวลาเปิดประตูมาประตูก็สิบ่ได้ชนมันสิเป็นกันกระแทกอันนี้ก็กระแทกหลาย เวลาย่างเข้ามาปุ๊บเขาก็สิมีสมมุติว่าวางกุญแจวางหยังอยู่ตรงนี้เด้อจ้ะ ก็สิเป็นประมาณนี้พอย่างเข้ามาปุ๊บมีช่วงนี้ เสร็จแล้วไอ้พวกเกิบพวกรองเท้าของฉันมาก็ถอดไว้ตรงนี้แล้วจ้ะ นี่คือ จะเป็นห้องน้อยๆอยู่ติดประตูเลย น้องหวานก็สิเอาพวกรองเท้าแล้วจะเอาเสื้อเอาเกิบเอาหยังเอาเสื้อไปเสื้อจะเป็นพวกเสื้อกันหนาวแล้วจ้ะเดี๋ยวมันเปิดให้เบิ่ง นี่จ้ะเอาเสื้อไว้สิถุงช้อปปิ้งน้ำหวาน ทั้งนั้นเลยจ้ะ ถุงช้อปปิ้งถุงออกกำลังกาย นี่เอาเกิบไว้ด้วยจ้ะเกิบ ส่วนมากรองเท้าสิเป็นอันไหนที่ใส่ประจำเด้อจ้ะน้ำหวานอ่ะเป็นน้ำหวานตัดกล่อง เอาใส่รองเท้าไว้อันไหนที่บ่ใส่น้ำหวานก็เอาใส่กล่องเก็บไว้เด้อจ้ะเอา แยกไว้อีกทีนึงพวกรองเท้าส้นสูงอย่างที่บ่ได้ใส่น้ำหวานใส่ประจำเกิบลูกชายน้ำหวานไปโรงเรียน ของคุณพ่อมีคู่หนึ่งเพิ่นบ่อยู่เพิ่นเอาเกิบเพิ่นไปนำ นี่เปิดไฟ นี่ขอโทษด้วยค่ะเสียตา ห้องน้ำขนาดกว้างบ่อยู่นี่บ่ค่อยกว้างแล้วจากสองห้องนอนสองห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยมันจำได้น้อย นี่จ้ะสิแหละ กับปูเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ นี่ได้จ้ะมันก็สิออกไป อันนี้มันเปิดไฟไว้แล้ว นี่จ้ะเบิ่งอันที่น้ำมันว่าน้ำมันจะต้องขัดเบิ่งสภาพด้วยจ้ะ น้ำมันบ่เคยได้มีเวลาว่างกับไผดอก นี่จ้ะน้ำหวานอะเปิดเพลงเด้อจ้ะเปิดเพลงฟังพร้อมน้ำหวานก็เลยตัดเสียงออกว่าซั้นเสียงเพลงก็สิเข้าก็สิบ่ได้ อันลิขสิทธิ์นำเขาอีกล่ะติดลิขสิทธิ์อันแกรมมี่เด้อ <laughs> น้ำหวานนั่งฟังเพลงไปพร้อมแล้วก็สิ นี่จ้ะได้กาแฟแก้วหนึ่งก็สิมานั่งเลือกของจ้ะก็สิไปซื้อของเด้อจ้ะอันใดเขาลดราคา เนาะนี่จ้ะน้ำหวานมักมานั่งเบิ่งเขาส่งอันแมกกาซีนมาให้เนาะเขาเอิ้นหยังหนังสือเล่มน้อยน้อยเขาขายหยังแหน่ ของลดราคาลดจักบาทจักบาท วิธีเฮ็ดอาหารก็มีในนี้น้ำหวานก็เบิ่งนี่น้ำหวานมักอันนี้ วิตามินจ้ะ Costco ลด อือฮึ เอ้ยนั่งเบิ่งไปมีซุแนวเนาะ มีซุอย่างขายนั่นน่ะ ก็ น้ำหวานมักมันง่ายนั่นแหมอันซื้อของอยู่นี่แหม นี่จ้ะ เบิ่งอันนี้น้ำหวานมักคอลลาเจน เออ เปิดเบิ่งไป นี่จ้ะคอลลาเจนที่น้ำหวานซี้ๆอือฮึ
ต้องเด่นนิดหน่อย ใส่ลิปมันได้ออกสีชมพูนิดนึง น้ำหวานเป็นคนที่ชอบทาแป้งนะจ๊ะเนาะแป้งฝุ่นนะจ๊ะ ห้องน้ำน้ำหวานก็บ่ค่อยกว้างเลยนะแต่ก็พอมีนั่นอยู่น้ำหวานไทยบ่เนาะก่อนหวานเอาฟองมาโปะทาแป้งแป้งฝุ่นนะจ๊ะน้ำหวานใส่นี่ค่ะ ผู้ลางคนก็มีฟองน้ำไว้ทานะจ๊ะ เทคนิคที่ใส่ได้อีหลีนะจ๊ะเฮ็ดให้เรารู้สึกแจ่มใสน้ำหวานเป็นคนที่มักเขียนขอบตามากน้ำหวานขออนุญาตเขียนขอบตานะจ๊ะลงเข้าไปใกล้ๆกระจกขอบคุณนะคะเดี๋ยวน้ำหวานพาเบิ่งชีวิตประจำวันที่น้ำหวานมาแบ่งปันแชร์ในสิ่งที่น้ำหวาน
นั่นแหละค่ะน้ำหวานก็เลยเอาสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะถ้าเราตื่นเช้าขึ้นมาอันนี้เพื่อนน้ำหวานเพิ่นแนะนำเด้อค่ะปกติน้ำหวานก็สิเป็นคนที่แบบผมก็ไม่หวีนะจ๊ะ ปากฉันก็ไม่ทาสีอะไรเลยก็จะอยู่แบบ เขาเอิ้นหยังอยู่ไปมื้อๆหนึ่งนะจ๊ะพอเราเปลี่ยนลองทำเบิ่งนะจ๊ะลองตื่นขึ้นมาทาลิปสวยๆเหมือนเราสิไปไหนเราบ่ได้ไปไหนก็ตามเราบ่ได้ออกจากบ้านแต่เราสิให้รู้สึกสดชื่นขึ้นนะจ๊ะ มันสิมีพลังนะจ๊ะอันนี้น้ำหวานใช้เองกับตัวแล้วน้ำหวานก็มาบอกต่อเนาะจ๊ะเพราะว่าเพื่อนเพิ่นแนะนำมามันเป็นประโยชน์โอ้ประวันมาเฮ็ดกระถางอันนี้น้ำหวานแตกแหม ผู้ใดมีเคล็ดลับดีๆนอกจากใส่น้ำซาวข้าว แล้วเฮ็ดให้อันนี้ออก มาเล่าสู่น้ำหวานฟังได้เด้อจ้ะให้กล้วยไม้ออกดอกอยู่นี่อันนี้แฟนน้ำหวานซื้อให้ตั้งโดนแล้วมันยังเหลืออยู่เด้อจ้ะขนาดนี้เขาว่าหยังแค่นิดเดียว ลูกชายน้ำหวานเฮ็ดกระแถง กระถางน้ำหวานแตกเนี่ยจ้ะเอามาเล่าสู่กันฟังเลยเด้อจ้ะของน้ำหวานมันมีแต่ใบแหมมันคือบ่ออกดอก ผู้ใดมีเคล็ดลับดีๆก็มาเล่าสู่ฟังได้เด้อจ้ะหรือแชร์วิดีโอก็ได้เดี๋ยวน้ำหวานสิไปเบิ่งนำ ขอบคุณเด้อจ้าที่มาติดตามน้ำหวานก็เอาชีวิตแม่บ้านอยู่อเมริกามาเล่าสู่กันฟังเด้อจ้ะ อยู่ทั้งพู้นอยู่ทั้งเมืองไทยอยู่ทั้งต่างประเทศแถวอื่นๆเป็นจั่งใดกันแน่อเมริกาอยู่นี่ต้องบอกเลยจ้ะว่ามันกว้างมาก <laughs> ถามว่า แผ่นดินที่กว้าง ถึงเราสิอาศัยอยู่กับคนเยอะแยะแต่บางครั้งความเหงามันก็มาเยือนเราได้ฉะนั้นเฮ็ดตัวเราเองให้บ่เหงาเด้อจ้ะมื้อหนึ่งน้ำหวานอยู่ผู้เดียวน้ำหวานเฮ็ดหยังน้ำหวานก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะจ้ะก็อยู่กันแบบง่ายๆตื่นเช้ามาก็จิบกาแฟนะจ้ะมื้อทั้งมื้อน้ำหวานก็อยู่นี่ล่ะช้อปปิ้งอ่านหนังสือ มันมีความสุขในแบบที่บ่ต้องเยอะเด้อจ้ะบางคนเนาะน้ำหวานบ่รู้ว่าผู้ลางคนเพิ่นเป็นกันบ่เด้อจ้ะเมียฝรั่งบางคนเพิ่นมักช้อปปิ้งเพิ่นมักซื้อเพิ่นก็ซื้อ ขอเงินสามีซื้ออะไรก็ไม่ให้ซื้อบ้านน้ำหวาน แฟนน้ำหวานอยากซื้อหยังก็ซื้อ หั้นแต่ว่าเบิ่งให้สมควรว่าเราจำเป็นบ่บางครั้งน้ำหวานก็คุยกันกับแฟนเธอสมควรซื้อบ่เราก็เป็นคนบอกแฟนเราแฟนเราก็บอกเราเราอยู่นำกันเด้อจ้ะ ถ้า บ่ปรึกษากันครอบครัวก็สิมีปัญหาตอนหลังน้ำหวานเห็นหลายๆคู่ที่เขานำมาแชร์ให้ฟังเนาะจ้ะ บางคนมีปัญหาในครอบครัวเพราะว่าบ่เข้าใจวิธีการคุยแต่บางคนฝรั่งบางคนเพิ่นก็บ่ฟังเราเลยเด้อจ้ะเขาคิดว่าเขาเป็นผู้นำเราก็ต้องทำใจแล้วก็ ปรับเปลี่ยนวิธีการสื่อสารหั้นแต่ว่าถ้าอยากให้ครอบครัวมั่นคงเด้อจ้ะเราต้องลดละความ รู้สึกว่าเราเป็นผู้นำลงเราเป็นผู้หญิงเด้อค่ะอันนี้น้ำหวานบ่รู้ว่าครอบครัวอื่นเพิ่นเป็นจั่งใดในความรู้สึกของน้ำหวาน ฟังเสียงน้ำหวานนะคะน้ำหวานเป็นคนที่บ่ค่อยลงคนบ่ค่อยยอมไผแต่เวลาอยู่กับครอบครัวน้ำหวานคิดว่าครึ่งหนึ่งเราควรเคารพสามีเราแล้วน้ำหวานก็บอกแฟนน้ำหวานตลอดอีกครึ่งหนึ่งก็ควรเคารพน้ำหวานคือกันเพราะว่าน้ำหวานก็มีความคิดมี เขาเอิ้นหยังอะมี หลักมี น้ำหวานใช้คำเป็นภาษาอีสานก็บ่ถูกใช้เป็นภาษาไทย น้ำหวานมีเป้าหมายในชีวิตของน้ำหวานที่น้ำหวานยึดติดนะคะ ทุกคนน้ำหวานคิดว่าทุกคนมีคล้ายๆกันนะคะมีศีลธรรมมีน้องเขาเป็นคนพุทธน้ำหวานมีศีลที่น้ำหวานเคารพในตัวของน้ำหวานเองนะคะน้ำหวานบ่ เฮ็ดสิ่งที่น้ำหวานคิดว่าสิอาจกระทบความรู้สึกคนอื่นหรือกระทบความรู้สึกคนที่น้ำหวานรักน้ำหวานก็เอาเทคนิคความรักความสุข ในชีวิตมาแบ่งปันนะจ๊ะทุกมื้อเนาะครับหลายๆคนเป็นแม่บ้านจั่งซี้ คิดคือกันว่าโอ๊ยมื้อหนึ่งสิเนี่ยงานเยอะมากแล้วค่ะน้องหวานถึงบอกว่าอยากให้โล่อยากให้รางวัลแก่แม่บ้านทุกคนน้องหวานบ่เคยเป็นแม่บ้านเต็มโตเด้อจ้ะที่น้องหวานแต่งงานกับแฟนน้องหวานนะคะน้องหวานถึงมาเป็นแม่บ้านเต็มโตก็แบบ หวานเฮ็ดงานนะจ๊ะ มาเล่าความหลังหวานเฮ็ดงานโรงงานนะจ๊ะ ต้องบอกว่าหาเช้ากินค่ำก็ว่าได้นะจ๊ะ แต่ว่าน้ำหวานเป็นคนที่มีเงินออมตลอด บ่เคยมีปัญหาเรื่องติดลบเงิน เพราะน้ำหวานส่วนมากน้ำหวานสิเป็นคนดูแลครอบครัว ดูแลพ่อแม่ ดูแลหลานเด้อจ้ะ น้ำหวานก็สิมีชีวิตแบบนั้น จุดประสงค์หลักๆ คือน้ำหวานบ่ติดขัด บ่ขัดสน มีแต่คนอื่นมา เขาเอิ้นหยังอะ มาพยายามให้น้ำหวานช่วยซะมากกว่าเด้อจ้ะ น้ำหวานก็มีให้เพื่อนยืม เฮ็ดดอกเบี้ยอิหยังซี้เด้อจ้ะ ก็หมุนเนาะจ้ะ น้ำหวานบ่มีเงินหลายเด้อจ้ะ น้ำหวานก็เอาเงินเก็บเงินออมมาหมุนให้มันงอกงามขึ้นมา มันก็พยายามทุกอย่างนะจ้ะ บ่แม่นว่าเนาะ บางคนเพิ่นโชคดี เพิ่นมีครอบครัว มีพ่อแม่ที่ร่ำรวยมั่นคง มีที่ดินที่นาหลายๆ โอ้ น้ำหวานโคตรมีความสุขกับเพิ่นเลยเด้อจ้ะ แต่มันบ่แม่นชีวิตเฮา น้ำหวานเติบโตมาในชีวิตที่ โอ้ย ยังไง สู้เนาะจ้ะ ก็เลยรู้สึกว่าลำบากไหมชีวิตทุกวันนี้ ชีวิตทุกวันนี้ก็บ่ลำบากแค่น้ำหวานได้เฮ็ดงานหรือหยัง น้ำหวานคิดว่ามันเป็นกำไรชีวิตนะจ๊ะ ที่ได้ออกไปประสบพบเจอกับสิ่งใหม่ๆ บางคน น้ำหวานก็บ่รู้ว่าแต่ละคนเป็นคือกันไหม มาเมืองนอกมันเป็นขี้ข้าฝรั่ง โอ้โห มันก็แรงไปนะคะ อยู่ใดเฮาก็ต้องทำมาหากินเด้อจ้ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนที่เพิ่นมีความพยายามแล้วก็ความมุ่งมั่นเด้อจ้ะ เฮาบ่แม่นขี้ข้าผู้ใดดอกจ้ะ เฮาก็ทำงานก็ดูแลครอบครัว บางคนเพิ่นคิดว่าได้ผัวฝรั่งแล้วรวยทั้งชาติ คนรวยมีแล้วเด้อจ้ะ คนไทยคนรวยมากก็มี แม่นบ่จ้ะ คนไทยหลายคนก็สิยิ้ม แม่น ฉันบ้านฉันก็ฐานะดีอยู่เดะล่ะ <laughs> เด้อจ้ะ บ่เกี่ยวกับฝรั่ง บ่เกี่ยวกับคนไทย น้ำหวานอยากบอกให้ฟังเนาะจ้ะว่า มันบ่เกี่ยวกันเลยว่าเฮาสิมีเงินหลาย มีเงินน้อย คนรวยบางคนอาจสิปฏิบัติโตบ่ดีกับเฮาก็ได้ คนจนบางคนเขาอาจสิปฏิบัติโตดีกับเฮา เลือกคนที่ใช่ หาคนที่ชอบ บ่แม่นฝรั่ง บ่ว่าคนไทยเด้อจ้ะ หาคู่หาที่ใช่ แล้วก็พยายามปรับตัวเองเข้ากับชีวิตคู่ แม้กระทั่งเฮาบ่มีงานมีการเฮ็ด เฮาเป็นแม่บ้านผู้หญิง น้ำหวานบอกเลยว่าน้ำหวานมีความสุขดีที่มีชีวิตเป็นแม่บ้าน น่าเบื่อบ่น้ำหวานอิหยังก็บ่ได้เฮ็ด น้ำหวานมีสิ่งที่ได้เฮ็ดเยอะแยะมาก บ่รู้ว่าคนอื่นเป็นบ่เด้อจ้ะ ลูกไปโรงเรียนแล้วเฮ็ดหยังเบิดมื้อ น้ำหวานก็บอกเลย น้ำหวานช้อปปิ้ง อ่านหนังสือ มีหลายๆ อย่างที่เฮาจัดการในบ้านเฮานะจ๊ะ บ่รู้สึกว่ามันเป็นความเหงาในความรู้สึกน้ำหวานนะจ๊ะ มันมีหยังให้เฮ็ด ผู้อื่นน้ำหวานต้องขัดแท็ง เขาเอิ้นอ่างอาบน้ำ โอ้โห เหนื่อยมาก จ้ะ เอามาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ ทางพุ้นเป็นจั่งใดแหน่ก็มาแชร์ให้กันฟังได้เด้อจ้ะ น้ำหวานก็เอามาแชร์ให้ฟังเนาะจ้ะ อยู่อเมริกา บ๊ายบาย แล้วพบกันอีกเด้อจ้า